คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมให้ฟัง เรื่องของอาคารสูงแห่งหนึ่งที่ผมทำงานอยู่ ทุกอย่างดูปกติดีจนกระทั่ง ผมได้พบกับลิฟต์ตัวนั้น ลิฟต์ที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีอยู่ในแปลนอาคารใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ผมเห็นมันจริง ๆ ชั้นที่มันพาผมไป ไม่มีใครเคยรู้จัก มันมืดมิด เย็นเยือก และเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ยิ่งไปกว่านั้น ห้องน้ำในชั้นนั้น กระจกมันสะท้อนภาพที่ต่างจากเวลาปัจจุบัน ภาพของผมในชุดที่ผมไม่เคยใส่ ท่าทางที่ไม่คุ้นเคย มันเหมือนมองเห็นตัวเองในอีกห้วงเวลาหนึ่ง หรือบางทีอาจเป็นใครอีกคน ผมเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอาคารนี้ พบว่าเคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว อุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตคนไปมากมาย ผู้คนลือกันว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในอาคาร บางทีลิฟต์ตัวนั้นอาจจะเป็นประตูเชื่อมไปยังอีกมิติ หรือเป็นเพียงภาพหลอนที่ผมสร้างขึ้นเองจากความกลัว คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจกลับไปยังชั้นนั้นอีกครั้ง ลิฟต์เปิดออก แต่สิ่งที่รอผมอยู่ไม่ใช่ความมืดมิด แต่เป็นแสงสว่างจ้าและเสียงเพลงที่คุ้นเคย เพลงที่ผมเคยชอบฟังเมื่อตอนเด็กๆ ภาพในกระจกเปลี่ยนไปเป็นภาพของผมในวัยเด็กกำลังยิ้มให้ผม แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ผมตื่นขึ้นมาบนพื้นลิฟต์ ลิฟต์ตัวนั้นหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยใด ๆ เหลืออยู่ ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันเคยเกิดขึ้น แล้วคุณล่ะ เชื่อในสิ่งที่เห็น หรือเชื่อในสิ่งที่รู้สึกครับ หรือบางทีทั้งสองอย่างอาจจะหลอกเราอยู่ก็เป็นได้